ลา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 ท่องในโลกนิทานลาลาลา
อยากจะรู้แล้วว่าเด็กๆจะนำเสนอผลงานกันเป็นอย่างไร คุณผู้ชมเดาไว้ว่าเป็นแบบไหน ไปดูพร้อมๆกันเลย
นิทานเพื่อนรัก
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะน้องๆ ก็ได้สร้างคลินิกจำลองจากประสบการณ์ของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาถึงช่วงเวลาที่เราจะใช้คลินิกจำลองในการเล่นบทบาทสมมุติ เดี๋ยวพวกเรามาชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ไปอะไรคะ รอข้างหน้าคุณหมอเลยค่ะ เอาไปค่ะเอายามา เอาไปยาไปค่ะ เอาบัตรไปคุณพยาบาลเลยค่ะ
เจอคุณหมอน่ารักแบบนี้จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ไปหาคุณหมอทุกวันเลยนะจ๊ะ
ไม่สบาย เล่นอะไรอ่ะเล่นเคนอีกแล้ว คุณหมอเรียกแล้วค่ะ ใคร ต่อแถวก่อน คุณหมอเรียกแล้วค่ะ แพทย์ ไปได้ ไปรับยาได้
คุณหมอของกลุ่มนี้ก็น่ารัก ขอสมัครเป็นแฟนคลับละกันนะคุณหมอ
ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง
สุดท้ายท้ายสุดกับคุณหมอของกลุ่มนี้ บอกได้เลยว่าหุ่นดี อวบอิ่มฟิตเปรี้ยจริงๆนะ ใช่มะใช่มะ
เหลืออีกสาม ตาเราสักทีขอบคุณครับคุณหมอ
แสดงกันเต็มที่ขนาดนี้จะพูดผิดพูดถูกพูดเบาพูดดัง แต่ความน่ารักน่าชังเนี่ยชนะเลิศ ยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่น้องๆทำมาทั้งหมด จะส่งผลให้กลุ่มไหนได้รับรางวัลอะไรบ้างจ๊ะ
รางวัลแรกนะคะ คือรางวัลสุดยอดเซียนภาษาไทย ได้แก่ กลุ่มที่ 3 ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยคนที่เป็นนางพยาบาลนี่จะเสียงดังฟังชัดมาก แล้วก็เป็นคนที่นำเรื่องให้ดำเนินไปตามตั้งแต่ต้นจนจบได้นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่สามารถประยุกต์ภาษาจากเนื้อเรื่องเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือมีการขยายประโยคให้เต็มนะคะ แล้วก็ ตัวละครแต่ละตัวที่เด็กๆปั้นด้วยแป้งโดเนี่ยก็น่ารักมาก แล้วก็เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพนกวินเป็นหนอนเป็นหมีอย่างเงี้ยนะคะ มีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการฟังภาษาที่เพื่อนบอกนะคะ หลังจากที่นางพยาบาลบอกว่าเหลืออีกหนึ่งประตูเปิดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ทราบคิวของตัวเองเนี่ยฟังคำสั่งแล้วก็เดินเข้าไปหาคุณหมอ ประตูเองก็มีการเปิดแล้วก็ปิดตามจังหวะที่เรื่องควรจะเป็นด้วย ก็เลยเป็นกลุ่มที่ถือว่ามีการใช้ภาษาได้ราบรื่นที่สุดค่ะ
การใช้ภาษาไทยของกลุ่มนี้โดนใจกรรมการแบบเต็มๆ กลุ่ม 3 แป้งโด จึงได้รับรางวัลนี้ไปเลย
รางวัลต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลสุดยอดนักคิดสร้างสรรค์นะคะได้แก่ กลุ่มที่ 1ค่ะ
สำหรับภาพรวมของกิจกรรมในวันนี้นะคะ ต้องบอกได้ว่าแต่ละกลุ่มมีความตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานเป็นอย่างมากนะคะ รวมถึงการรู้จักนำเศษวัสดุต่างๆนะคะ ที่ได้รับโจทย์ในวันนี้นะคะ กลุ่มที่ได้รางวัลสุดยอดนักคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้รับอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างยากเลย นั่นก็คือกล่องกระดาษ เพราะว่ามีข้อจำกัดของเรื่องรูปทรงนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยม ตอนแรกก็ค่อนข้างหวั่นใจค่ะ ว่ากลุ่มนี้จะทำอย่างไรนะคะ พอได้ไปดูผลงานแล้วต้องบอกว่ามันเหนือความคาดหมายจริงๆ กับจินตนาการของเด็กๆ เชื่อไหมคะว่ากล่องกระดาษหลายๆใบ เด็กๆสามารถสร้างสรรค์ห้องของคุณหมอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงคนไข้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย มีประตู และที่รู้สึกตื่นตะลึงมากนะคะ นั่นก็คือ มีคอมพิวเตอร์วางตักด้วยนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตมีโน้ตบุ๊กให้กับคุณหมอด้วยนะคะ ก็กลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะประทับใจในเรื่องของการสร้างสรรค์อุปกรณ์นะคะ ทำอุปกรณ์ที่มีข้อจำกัดให้เป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้เราคิดไม่ถึงแล้วเนี่ยในส่วนของการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ ก็สามารถ เป็นระเบียบเป็นระบบนะคะ แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ก็รับไปเลยค่ะรางวัลสุดยอดนักคิดสร้างสรรค์ค่ะ
สร้างสรรค์กันขนาดนี้ กลุ่มที่ 1 กล่องกระดาษรับรางวัลไปก็เหมาะสมถูกต้องแล้วจ้า
ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลสุดยอดพลังสามัคคีได้แก่ กลุ่มที่ 2ค่ะ
จากที่วิเคราะห์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วนะครับทุกทีมทำได้ดีมากแต่อยากจะขอมอบรางวัลสุดยอดพลังสามัคคีให้กับกลุ่มที่2นะครับเพราะว่าสังเกตได้จากการทำงานตั้งแต่ตอนช่วงต่อบล็อกไม้เป็นคลินิกหมอจำลองแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนต่างช่วยกันทำช่วยกันหยิบนะครับทุกชิ้นรวมผสานเป็นหนึ่งเดียวจนกลายเป็นคลินิกหมอจำลองที่สวยงามขึ้นมาตลอดจนขณะที่แสดงนั้นเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็มีการร่วมมือร่วมใจนะครับแล้วก็มีการตกลงร่วมกันที่จะใช้ภาษาท่าทาง หรือว่าทักษะของการใช้ละครใบ้เนี่ยนะครับเพื่อสื่อสารออกมาให้กับผู้ชมได้รับรู้นะครับซึ่งต้องใช้อาศัยความร่วมมือของทุกๆคนอย่างแท้จริงดังนั้นจึงขอมอบรางวัลสุดยอดพลังสามัคคีให้กับกลุ่มที่2ครับ
กลุ่มที่ 2 บล็อกไม้ได้รับรางวัลสุดยอดพลังสามัคคีไป ซึ่งไม่ผิดโผ เพราะเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าถึงแม้เด็กๆนะคะในแต่ละกลุ่มจะได้อุปกรณ์วัสดุที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็สามารถใช้พลังความคิดนะคะในการสร้างสรรค์คลินิกคุณหมอจำลองขึ้นมาได้อย่างน่าสนุกสนานเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะน้องๆทั้งหมดนะคะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและถือได้ว่าเป็นการต่อยอดความคิดจากนิทานที่เห็นผลเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนทีเดียวค่ะ
รายการนิทานเพื่อนรักต้องขอขอบคุณ คุณพ่อสุชาติอุดมสิทธิพัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่พระฟาติมา ที่ให้โอกาสพวกเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกับน้องๆในวันนี้ ทางรายการของเราขอมอบหนังสือนิทานให้กับทางโรงเรียนแม่พระฟาติมาไว้ต่อยอดความรู้ให้กับน้องๆทุกคนเลยจ้า
ลาลา
ภารกิจในวันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลแม่พระฟาติมาใกล้เสร็จสิ้นแล้วแต่เราต้องไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาทำความรู้จักกับครอบครัวนิทานเพื่อนรักกันก่อนจ้า
ในโลกนิทาน นิทาน นิทานเพื่อนรัก